ชีสคำโปรด
วันนี้อิงจะพาทุกคนมาลองชิม Truffle Brie Cheese กันค่ะ มาดูกันสิคะว่ากินคู่กับอะไรแล้วจะเป็นคำที่อร่อยที่สุด ก่อนอื่นทุกคนรู้ไหมคะว่า Truffle Brie Cheese ก็คือ Brie Cheese จากฝรั่งเศสที่เนื้อนุ่มสอดไส้ด้วย mascarpone cheese ผสมกับ Black Truffle ค่ะทำให้ชีสชนิดนี้นะคะ กลายเป็นชีสสามชั้นที่มีความหอมเข้มข้นสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมเปล่าๆกันก่อนค่ะ รสชาตินะคะมีความหอมมันละมุนมากๆเลยค่ะ กลิ่นทรัฟเฟิลเนี่ยชัดสุดๆ มีความ earthy นิดๆนะคะ แล้วก็นุ่ม creamy ละลายในปากเลยค่ะ มาเริ่มกันที่คำแรกเลยค่ะ กับ Truffle Brie แล้วก็ขนมปังแบเกตค่ะ เดี๋ยวเราจะทาตัว Truffle Brie ลงไปบนขนมปังนะคะ คำนี้เนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ ตัวขนมปังแบเกตเนี่ยกรอบนอกนุ่มใน พอเจอกับชีสที่มีความ creamy แล้วก็หอมกลิ่นทรัฟเฟิลชัดมากๆเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยลงตัวมากค่ะ ได้ feel คลาสสิกแบบฝรั่งเศสแท้ๆเลย คำนี้อิงให้ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ ค่ะ คำต่อไปเป็น Truffle Brie แล้วก็แอปเปิลค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดีกว่า ความกรอบฉ่ำหวานอมเปรี้ยวของแอปเปิลตัดกับความมันนัวของชีสได้แบบพอดีเลยค่ะ กินแล้วสดชื่นขึ้นมาทันทีเลย อิงคิดว่าถ้ากินคู่กับลูก fig หรือว่าลูกแพรเนี่ยน่าจะได้รสหวานแล้วก็สดชื่นแถมได้กลิ่นของผลไม้สุกน่าจะเข้ากันได้ดีมากเลยค่ะคำนี้เนี่ยอิงให้ไปเลย เก้าเต็มสิบ ค่ะ มากันที่คำสุดท้ายค่ะกับ Truffle Brie แล้วก็อัลมอนด์เดี๋ยวเราลองมาชิมกันค่ะ คำนี้นะคะได้ความกรุบกรอบหอมมันจากแอลมอนด์พอมาเจอกับความ creamy หอมนัวของชีสนะคะ บอกเลยว่าอร่อยลงตัวสุดๆ แถมเคี้ยวเพลินหยุดไม่อยู่เลยค่ะคำนี้เนี่ยอิงให้ไปเลย สิบเต็มสิบ ชอบมากค่ะ คำนี้นะคะเป็นคำแถมเอาทุกอย่างมารวมกันเลยค่ะ คำนี้บอกเลยค่ะว่าครบรสหอมมันกรอบสดชื่นในคำเดียวใครอยากลองต้องจัดเลยนะคะสรุปแล้ว Truffle Brie Cheese จับคู่ได้หลายสไตล์มากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหวานกรอบเค็มนัวกินยังไงก็อร่อยค่ะสำหรับชีสคำโปรดของอิงในวันนี้นะคะ ขอยกให้คำที่สามเลยค่ะ ลอง create ชีสคำโปรดของคุณได้ง่ายๆแบบนี้เลย สินค้าครบจัดส่งถึงหน้าบ้านช็อปสะดวกผ่าน Villa Market Super App ดาวน์โหลดได้บน App Store และ Play Store ค่ะ